บ่งามมันนั่นล่ะ
โดย
อืม
พูดตะเบินจาตะเบินตะละที่เนาะ
อา
ตะเบินกูจีเลย
โอ้เพิ่นก็เป็นหลายภาษาเดะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดไอ้บอกนี้
อืม เบิ่งกล้องก่อนเด้อลูกเด้อ
ทางเอื้อยอยู่เดะ ก็รู้สึกย้านอยู่บ่มาทีแรก
บ่ย้านเออแต่แรกแล้วคนแปลกหน้าเนาะแต่หันหันเอื้อยอยู่ดนแล้วสิบปีแล้วเอื้อยบ่ย้านไผก็เอื้อยฮู้หมดเด้อันนี้เอื้อย
โดย
อืม
ที่เองสวรรค์เขตเขาจักมาได้เขาใหญ่นาน
อืม
อืมเขาใหญ่อยู่สวรรค์
แล้วมาอยู่พี้เป็นพวกกระต๊อบกระแต๊บ อั่น เอื้อยบ่ซะปลูกเองนี่แม่นผู้ใดปลูกให้นี่
บ่
บ่จัน
ของบ่าวจันมาเลยเด้อนี่ล่ะ
บ่จันเราซื้อแล้วก็เรามาแอบให้
อ๋อ
ก็สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็มาหาน้องปูปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเขตทางลุงเฮิมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทางเฮาก็เป็นทางผ่านไปหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นเนาะก็ดินดอนตอนหญ้าก็คล้ายๆใกล้กันนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางออกเมืองหรือว่าทางเข้ามาเนาะ โดยไกลไปไกลมาพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ทางเราก็มีโอกาสไล่มาแวะเวียน หรือว่าเข้ามาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่ะจั่งใดก็ก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะอ่ะพี่น้องนี่เนาะบ่อนอยู่บ่อนเช่าเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็ยังบ่รู้รายละเอียดปานใดเนาะจั่งใดจั่งใดก็
ผู้สาวคนช่วยก็มีมาขนาดเออจื้ออยู่จื้อเวียน
สิเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าไปโอ้ไปคุยกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งก่อนอีหล่าเอ้ย เออ มาทางสาวนวลเด้
โดยสบายดี
ทางสาวนวลเพิ่น
สบายดีล่ะสบายดีโดยสบายดี
สบายดีทางสาวนวลนะโดย
เอ
เออ
อ
กระต๊อบกระแต๊บเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม นี่บ่น้องปูปลาอีหล่ะ
ปูปลาหน้าน้ำ <laughs> โดย
<laughs>
นั่งได้บ่
ปลาทางนั้นก็แง่นแง่นแง่นเนาะล่ะเนาะ
อืม เสียงดังคักอีหลี
<laughs>
เออ เจ้าหาก็มาอยู่นี่บ่อีหล่ะ
โดยมาอยู่ในสองสามสี่แล้ว
สองสามทิศ โอ้ เป็นห้าแล้วเดะนั่น
<laughs> สองสามทิศก็เป็นห้าอ่า
<laughs> สองกับสามเนาะ จักปีแล้วอีหล่านี่
สิบสาม
สิบสามปี
โดย
ป๊า ปีเดียวกับน้องมวย
อื มสิบสามปี
ง่ายได้นายใหญ่แล้ว
คือว่าเพิ่นโตน้อยซื่อๆเนาะ
เออ
สูงเออสูงจะได้อวบดอกประมาณ
คนตัวน้อย
อื
สิบสี่สิบห้าอวบละ
ม
บักหล้าเดะลูก
สิบ
สิบปี เป็นเอื้อย เป็นเอื้อยกับน้องกันบ่นี่ฮึ
โดย
อืม ไสแหละทางยายเพิ่นน่ะยายเอ้ย
อืม
ทาง อ่าพี่เพ็ญเพิ่น
อืม
เอื้อยเพ็ญเพิ่น
มาแต่ทางใดซะล่ะ
โดย
ได้เลย
เข้ามาอยู่มาแล้วดงนะครับ
ลงก่อน
มาแต่ดงนาคำ
ดงนาคำ
โดย
อ
อื
ื
ม
ม แล้วย้ายมาอยู่พี้บ่
โดย
โอ้ กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะมื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังหือ
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูโอ้ว่าเป็นตาแซ่บแท้
โดยลุงเหิมซื้อมาให้
ลุงเฮิม อื
โดย
อืม
ม ว่าเป็นตาแซ่บแท้ กึกกือแท้นี่หือ บ่สำบายบ่นี่
โดย
อืมเป็นหวัดเป็นไอเนาะ
เออ โดย เป็นไข้บ่ล่ะ เจ้าเป็นไข้บ่
หมอ
เป็นหยังซะ
มันไม่ได้ขึ้น
โอ้ บักหล้าเด้ลูก เจ้าบ่ได้อันนั้นบ่ซะเจ้าน่ะ โอ้ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่นี่หือ อีหล่า
เขาออกแล้ว
เอ้าเป็นแนวใดคือออกนี่ลูก
อืมเข้าได้ออก
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน อืม น้องเพิ่นยิ้มเป็นตาแพงเด้อสาวนวล
<laughs>
<laughs> ยิ้มงามงามดูอีหล่า หั้นเด้โอ้ มีแขวบักใหญ่อีก
เออ
โอ้
เขียวเสน่ห์บ่เออมีเขียวเสน่ห์
ปากก็ปากกระจับอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ แขวเสน่ห์ซบกับเสน่ห์บัดนี้ <laughs>
เออ <laughs> เออสิบสามปีเนาะ
อื ม
เออ
สวัสดีคนสวย
โด
โดยอ้าพี่มา
<laughs> สวัสดีล่ะ
มานั่งพี้ก็ได้เออ
พี่มาทางพี่เอ้ยมาทางพี่
เออนั่งนี่
เออ
อย่าก้มหน้าลงไม่ลูกยังคงเอื่อยบ่นี่จะลงตกนะ
อืม
โดยโดยโดยอ่า
โดย <chuckles>
ถอยมาอีกบาทหนึ่ง
เออ นั่งได้บ่
บ่มีบ่อนไว้เนาะยาก
เออนี่แหละนางบ่เป็นหยังมันหอมพุ่นนั่นแหละเนาะ
อืม โดยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาตอนเที่ยงแห้งกระติกแดดๆนั่งดีๆ
เออ
<chuckles> โดย
ติตก
อืมอืม
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อทางเอื้อยเพ็ญเนาะ
ไม่ได้ล่ะ
โดย
อันนี้บ่บ่อยากถูปากบ่ได้เฮ็ดงอแงกงอแงกเด้
อืม <laughs>
เฮ็ดดีๆแน่คน
อ่า บักหล้า อ่า นมนี่ลูก โดย อืม
บ่ปาก
เอ้ยเป็นคนบ้านใดเอ่ยบ่
บ่ปาก
คนแถวลานไชบ่
โอ
อื
อื
้
ม
ม
เป็นจั่งใดมาจั่งใดคือโยกย้ายมาพี่
เออแต่งจะได้ก็มาเอาผัวแต่ยังน้อยบ่ได้ล่ะอยู่สะหวันนะเขตนี่
อืม
โอ
อยู่แต่ยังน้อยพอ
้โอ้
อืม แต่ก่อนน่ะอยู่ไสนะแต่ก่อน
อยู่แบบขยะขยี้แหละแบบอยู่แถวละเก้าอะไรล่ะ
เออ
อยู่แถวละเก้า แบบสิบ่เคยเห็นจุใจจักเทื่อเนาะ
ๆแม
แม่น
มีแต่เคยเห็นคนมีแต่รถกระบะนี่เอ
่น
<chuckles>
อแบบว่าเข้าไปฮอดเนาะน่ะ
โดย โดย
โดย
อยู่แบบสูงๆมันนี่แหละมันเปล่าสิแหละนางนำบ่ตลาดโลกในแถวตลาดโลกอะไรแต่มันอยู่ในนะนาง
อืม เออ เออ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นลูกหรือเป็นหลานนี่นะ
โอ้ลูกสาวได้
ลูกสาวบ่
ผัวใหม่ได้นี่อืม
เออ
ผัวเก่านั่นใหญ่แล้วประมาณยี่สิบห้าแหละเพิ่นก็มีครอบครัวแล้ว
โอ
โอ
คนเดียว้
้
ชายล่ะแต่เขาบ่ได้เลี้ยงแม่เลี้ยงเอื้อยเลี้ยงแต่สองคนนี่เนาะ
อืม เออ
อื
อืม ๆ ๆ
มอือๆ
อันนี้หั้นขออนุญาตเด้อเด้อ เป็นลูกทางผัวใหม่เบิดเลยบ่
โดย
อ๋อ อันนี้ก็แม่น อั่น ลูกอันน่ะ อั่น สามีที่ คนที่สองบ่เอื้อย แม่นบ่
โดยคนบ่แม่นคนลาวเด้คนแมวได้ล่ะ
คนแม้ว
คนซำเหนือบ่ได้
โอ
โอ้
ผัวก็ซำเหนือได้ย่าก็ซำเหนือได้ล่ะแต่ปู่ก็สิเป็นพี่เหลอคนไทยคำสะอี
้
โอ
ข้อยบ่ได้เห็นปู่ย่าก็บ่ได้เห็นได้
้ เออ
อืมข้อยแบบเลี้ยงคนเดียวแล้วนะล่ะ
อื
อืมแบบนั้นนะเอื้อยสิบอกตรงซะ
ม โดย
อืม เงยหน้าขึ้นมาไปเฮ็ดหยังแบบ
<chuckles>
เฮาเจ็บอยู่โอ้ย
เออเอาออกจากแก้วยา
อ้าวเป็นหยังอีหล่ะ
เป็นหยังเพิ่นเพิ่นฉีดยาบ่
เออว่านนี่เขากวดเลือดเด้
โอ
หมด้ กวดเลือดล่ะกวดเลือด
อาๆๆ
โอ้น้ำนี่เกะกะน้องเนาะเบิ่งเด้อสาวนางมานั่งไส
อืม โดยบ่เป็นหยัง
โดยๆ
บ่
เอื้อยบ่เป็นหยัง
อ้านี่ก็ได้เอื้อย
บ่ลาบ่ลาบ่ได้นางเกะกะน้องเด้น้องก็จะนั่งคือกัน
อืม <chuckles>
อืม
อืมบ่เป็นหยังเอื้อยจังไปนั่งนั่งห่มก็ได้ลูก
เครื่องเมียนของ อืม
ทางสาวบุญเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออแดดนางแฮงมาตอนนี้แฮงกระแตกระพุ่นอยู่ทางนั้นเอื้อยน่ะ
บ่มีบ่อนอยู่
<chuckles>
ว่าบ่หลายก็เนาะกว้างบ่นั่นนี่นาง
เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เนาะเย็นอยู่
โอ้ นอนในนำกันเบิดสามคนเลยบ่นี่น่ะ
บ่ชนะผู้ป้านอนคนเดียวคืนนี้น้องไข่แห้งกะ
โอ้สบายดีเด้อทางนั้นเนาะ <chuckles>
เออ
โดย
เมื่อคืนนี้น้องไข่แห้งเอื้อยก็เข้านอนนำ
โดย
อื
โดยเอาแล้วนะเออเป็นหยัง
ม <chuckles>
<chuckles>
แม่นก้างคนบ่
อย่าโดนฮ้อนแดดบ่อืม
<chuckles>
อดเด้อลูกน้ำเย็นเด้อเบิ่งเบิ่ง
เป็นหยังอีหล่าคือว่าใส่สะเลาะสะโลมหึฉีดยา
บ่มันแบบมันดูดเลือดอะนะแบบเขากวดเลือดน่ะนาง
เฮาเจาะเลือดเอาซื่อๆนะ
อืม
อืมเป็น
อันนี้ขึ้นหาบาดาลนะ
โอ
บาดาลขึ้น
้
โดย
ขออาบิดาน
เจ้ากินน้ำเย็นบ่อีหล่ะ
เราจะน้ำเย็นหลาย
เออ เจ้าต้องคะลำเด้อ จะเป็นบาดาลนี่คล้ายคล้ายคือ
จะดีแต่
แม่นแม่นเป็นไข้หวัดไข้หยังเจ็บคอ
น้องหมวย อืม ขอขออนุญาตถามทางเอื้อยเพชรนี่จักปีแล้วนี่หึ
ไผเอื้อยบ่โอ้สี่สิบแล้ว
โดย โอ้ ยังผู้งามอยู่เนาะ <chuckles>
อืมสี่สิบแล้วล่ะ
เอ
<chuckles>
สี่สิบปีแล้ว
อ
อืม
แล้วดินดอนตอนหญ้านี่เดะซะ แม่นอันน่ะ ผู้ใหญ่ทางใดซะนี่น่ะเอื้อย
ของเพิ่นให้
ของโอ้ของลุงเฮิม
เออของลุงเหิมให้
อื
นั่นน่ะนั่นล่ะ
ม อือ ๆ ๆ ของทางลุงเฮิม
โดยล่ะ
โดย
เพิ่นว่าให้แล้วก็เอื้อยก็จักสิว่าได้ก็ว่านั่นน่ะเอื้อยก็สิบ่ฮู้แนวเว้าเนาะเพิ่นให้ส่ำนี้ก็สาธุแล้วนาง
เออ
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดย แล้วดินตัวที่ อั่น เคยอยู่มาก่อนน่ะ คือ อั่นน่ะ เป็นดินแบบ อ่า ของคนอื่นบ่
ลัดได้ล่ะ
โอ
ของลัดได้
้
อืมเป็นของรัฐของหลวง
ของเอื้อยอยู่ผ่านมาประมาณสิบปีได้ลูก
คล้ายคล้ายคันสิว่าแล้วก็อยู่ดินเพิ่นเนาะ
โดย
อืม แต่ก่อนเฮ็ดเวียกหยังซะเอื้อย
เฮ็ดหยังเผาถ่านเผาถี่ในนางอยู่หั่นน่ะ
โอ
พอได้เลี้ยงน้องเด้เออกินโลดเอื้อยบ่ให้ดอกกินโลดลูกกินโลดบิดมาเข้ามา
้ <chuckles> กินโลดอีหล่าเอ้ย
<chuckles>
<chuckles>
ใช่มันเป็นแบบนี้
เออ
อืม
นั่นล่ะ
เออ ๆ เอ้า อย่าว่ากันเนาะ อย่างอแงนะพ่อแม่พี่น้อง ผู้น้อยก็เพิ่นบ่สำบาย
น้องบ่สำบายเนาะ
จักเอื้อยเพิ่นกินข้าวแล้วบ่
เออกินแล้วมันแบบนี้ยามันน่ะ
อืม บ่ได้เรียนเบิดสองคนเลยบ่นี่น่ะ
บ่ได้เรียนว่าซ้ำเพิ่นว่าจะเข้าโรงเรียนปีสิมาก็ให้เข้าเนาะ
อีด่า
อืม
แนวนี้เอิ้งจะเข้ามาซองก็เข้าล่ะ
ว่า
บักหล้าเด้ลูก
เอ้ย
คันเจ้าต่อน่ะ เจ้าต่อ อั่น ป. ใดหะ เจ้าเด้ลูก
ห้องห้าได้ล่ะ
เออ
เฮาทันเช
ของเจ้าเด้ คันได้ อันนี้เพิ่นก็หาก็ย้ายมาอยู่ที่ดินดอนตอนหญ้าใหม่เนาะ
อื มทางนั้นเพิ่นตัดไม้ตัดตอกเนาะ
อ้าโต
เออมันขี้ดินหลัดมาได้นะ
ทางนั้น
อื
เออ
ม
มันมันโทรมา
เออๆๆๆ
ติดออก
แดงแล้วสุระวังดีแดงมันใส่หมวกใหญ่นะ
ขนาดตากแดดก็ยังงาม
บ่ <chuckles> เอ
โดยเนาะ ตอนนี้คือ อั่น มี อั่น หยังแหน่ซะเอื้อยที่ว่าเพิ่น อั่น เข้ามาน่ะ มี ได้ ได้ดินแล้วก็ได้หยังแหน่ช่วงนี้
ยัง
ก็งง
ก็ได้น้ำได้หยังหั้นแหล้ว น้ำในได้
โดยได้น้ำได้น้ำห้องน้ำได้
น้ำแล้วก็ห้องน้ำ
โอ
ล่ะ
้
เขาน้ำ
โดย แต่เรื่องอันเสาสิ่วนี่ยังบ่ทันมีบ่ เรื่องตั้งเรือนตั้งชาน ยังเนาะ เออ บัดนี้ก็ โอ้ ก็ยังว่าดีใจนำเพิ่นยังว่ามีดินเป็น
สิเป็นคนบ่งามหั้นนะล่ะ
โดย
อืม
พูดตะเบินจาตะเบินตะละที่เนาะเออตะเบินกูจีดเลย
<laughs> โอ้เพิ่นก็เป็นหลายภาษาเดะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เฮ็ดไอ้บอกนี่
อืม เบิ่งกล้องก่อนเด้อลูกเด้อ
ทางเอื้อยอยู่เดะ รู้สึกย้านอยู่บ่มาทีแรก
บ่ย้านเออแต่แรกแล้วคนแปลกหน้าเนาะแต่หันหันเอื้อยอยู่ดนแล้วสิบปีแล้วเอื้อยบ่ย้านไผก็เอื้อยฮู้หมดเด้อันนี้เอื้อย
โดย
อืม
แปลกหน้าเอื้อยก็ย้านเด้ใครที่มีมาเอื้อยเอามาหมดสามโตน่ะ
ย้านหม้องใดบ่แม่
โอ้มีหมา
โอ้โอ้ๆ
อ้าย้านข้อยบ่ได้แม่นบ้านเขาเนาะนาง
เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ
เราบ่ย้านเราบ่
แต่คือเอื้อยก็เป็นผู้หญิงน้องเพิ่นก็ผู้หญิงเนาะ ผู้ชายก็ผู้น้อยน้อยหนึ่งเนาะ
สมันสิสิมาก็ได้ล่ะ มันสิเบิ่งเราได้
แม่น อืม แล้วตอนนี้เดะยังคิดย้านอยู่บ่ซะตอนนี้
บ่บ่
แบบว่ามีคนเนาะสมโอสิมาอยู่ใกล้เด้เด้กินนี่ตัวนี้นี่
โอ้
มียายคนหนึ่งก็มีเด็กน้อยสองคนนั่นแหละ
โอ
ผู้ชายกับผู้ห้ญิงได้ล่ะ
อืมๆ
เพิ่นมาอยู่ใกล้ก็คือสิใครแด่มีได้เบิ่งกันเนาะ
อืมมีหยังก็
เอ้ยก็ย้านแล้วคนแปลกหน้าเนาะเอ้ยก็บ่จักฮะ
<laughs> เออ ก็บ่ติเพิ่น
เนาะ
แม
ติโตแหล้วเนาะ
เออ
่นๆ
คนแปลกหน้าก็
หลายคนอยู่แต่ข้อยบ่จักเขา
โอ
โอ้
บ่ฮู้ได้ล่ะแต่ถิ่นข้อยเองสวรรค์เขตข้อยจักมาเด้อข้อยใหญ่นาน
้ อืมๆ อืม
อืมข้อยใหญ่อยู่สวรรค์
แล้วมาอยู่พี้เป็นพวกกระต๊อบกระแต๊บ อั่น เอื้อยบ่ซะปลูกเองนี่แม่นผู้ใดปลูกให้นี่
บ่
บ่จัน
ของบ่าวจันมาเลยเด้อนี่ล่ะ
บ่จันเลาซื้อแล้วก็เลามาแอ้มให้
อ๋อ เพิ่นซื้อเป็นกระต๊อบอันนั้นมาแล้วเพิ่นก็มาแอ้มเอา
บ่าวจันเออโดยล่ะ
อื
อื
อันนี้ก็ของ
ม
ม
ลุงเฮิมเพิ่นสี่ห้าอันเนาะ
โดย
กับห้องน้ำของลุงเฮิมนะกับ
อืม
อ๋อ
ก๊อกน้
ทางนั้น
โอ้มีห้องน้ำเลยเนาะ
ำทางหน้าอืมมันมีสองคนนี่ล่ะ
โอ
นั่น้แหละนะเอ้ยสิบอกมา
อาดีมุกดีใจนำเนาะ
แม่น
เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเด้เอื้อยยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ๆ
ยัง
ซื้อกินบ่แต่ละเทื่อน่ะ
บ่
ซื้อกินเออ
ลุงเหิมซื้อให้
อ๋อ แต่คือแต่ก่อนก็คือซื้อกิน แต่ตอนนี้ก็พอได้ อ่า ทางสายบุญเพิ่นมาช่วยเนาะ
โดย
อืมยังมีอยู่บ่ช่วงนี้อีหล่า
อืม
ยังพอมีอยู่
โอ้ <chuckles> อั่น หลังน้อยน้อยนี่นอนสามคนบ่นี่หรือนอนสอง
โดยล่ะสำน้องบ่สบายเอื้อยก็นอนนี่คืนนี่
โอ
แบบ
้
อืม
รักษาเด้สำน้องบ่สบายน้องก็นอนคนเดียวน้องก็นอนกับน้อยๆได้ล่ะอยู่
โอ้ โอ้ๆ ๆ
แบบนอนก็อึดอัดแล้วมันหอมเนาะ
อืม มันร้อนแน่ แต่ว่าเรื่องฟืนไฟก็ยังบ่ทันมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออส่ำนั้นแหละมันก็บ่ฮู้มาได้แหละล่ะ
แผงโซลาร์
ส่ำนั้นแหละล่ะ
อืม
เซลล์เพิ่น
พอได้แก้ไข
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เนาะ เออ ๆ
<chuckles> อย่างน้อยก็ยังว่ามีไฟก็ยังไคแน่
โอ้สวัสนามีนะน้องเอ้ย
อา
มันดีกว่าอ
<chuckles>
ว่า
ยู่หม้องเก่าแล้ว
ใครว่าหม้องเก่าโดย
ไคกว่าบ่อีหล่า
โดย
โอ้ หม้องเก่าเจ้ามันเป็นแนวใดล่ะ
อืม
คือว่าไคกว่า
เอ้า ไผก็บ่มีน้ำก็บ่มีหยังก็
โอ
ข้าวน้ำก็ขาดเขิน
้ โอ้
อดๆอยากๆนะน้องว่านั่นแหละล่ะก็พอได้กินละเอ้ย
อืมอือ
อืม
ๆหาเงินซื้อข้าวแหล้วเนาะเอื้อยแต่กี้ก็เนาะ
โดยโอ้ยสุกทานจนโปกหมดนี่นะ
เฮ็ดแต่ถ่านบ่เอื้อยอยู่พู้นน่ะ
โดย
โอ
แดดจะได้ก็บ่ได้เฮ็ดนั่นมันสิกุ้มกินนั่นล่ะ
้
อื
เฮ็ดถ่านขาย
ม เฮ็ดถ่านขาย
แต่พอได้ข้าวปองกินนั่นแหละโลละสิบห้าพันพู้น
โดย
<chuckles>
เนาะ
บัดนี้หาเงินก็มีแต่เอื้อยแหล้วเนาะ อืม ทางน้องเพิ่นก็ยังน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมยังน้อยล่ะ
เออ
มีแต่เอื้อยรับมานะหยังก็ได้ก็ยังน้อยอยู่
อืม โดย
ผู้ที่สองนี่คือแบบ อ่า ผัวนี่คือแบบลาจากกันไปซื่อซื่อบ่
โดยไปแล้ว เลิกกันเลยล่ะ
อืมเลิกเลิกกันเนาะ
อืม
อืมเลิกกันแล้วบ่ได้เอาแล้ว
อืม
เลิกตั้งแต่ลูกอายุจักปีนี่เอื้อย
แต่ยังน้อยพู้
โอ
โอ
แต่สะนา
้
้บ่เอ้ยน้อยๆทำมาก็ใหญ่โตแล้ว
งยังผู้ป้ายัง
อืม
สะนางใหญ่กว่ายังบ้านนี้ยังน้อย
อืม
สะนางใหญ่กว่า
โดย หลังจากเลิกกับผู้นั้นบ่จั่งมาได้มาอยู่สวรรค์เอื้อย
บ่ได้เลิกกับพ่อกันนั่นแหละอยู่เลยในสวรรค์เลยได้ล่ะ
โอ้ คืออันน่ะเอากันแล้วก็มาอยู่พี้
อืม
โดยแบบเขาอยู่ในเมืองอยู่อยู่พุ่นอยู่ทางหลักสามพู้นแหละ
โอ
เขาอยู่หลักสามพู้น
้ เออ
แต่เอื้อยละออกมาอยู่นอกอยู่เมืองเลยเอื้อยหากินบ่เป็น
ๆ อืม
จักเอื้อยสิค้าขายหยังอันนี้ใครได้เฮ็ดถ่านเด้พอได้กินได้ปลากับน้องนี่
<chuckles> โดย
มันจะได้ใหญ่ปานนี้
อื
มีไม้มีตอกซื้อนำเขาเนาะ
ม โดย แล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่เอื้อย เพิ่นก็บ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นเลยบ่ ขออนุญาตเด้อ
เออพ่อว่านะ
แม่น
ข้อยบ่ได้ให้มาไกลได้
โอ้บ่
ข้อยพากันแล้วข้อยบ่เอาแล้ว
อืม อือๆ
อืม
ข้อยบ่มีหยังข้อยหากินน้อแม่นบ่นาง
ๆ โดย
ของเฮาทิ้งเขาแล้ว
อืม
ๆแม่น
อืม
ๆ
เฮาเลี้ยงใหญ่ปานนี้ผู้ใดก็อยากได้แล้วเอาอากะ
โอ้ แนวมันแหล้วเนาะ
ข้อยบ่ให้ได้ล่ะ
เออ
อือ ๆ ๆ
อือข้อยบ่ให้
คือว่าเลิกก็คือว่าเลิกเนาะ
อยากมีเงินก่อนได้ข้อยเออจะจมไปเลยข้อยบ่เอาลูกข้อย
อืม
อืม
ข้อยเอาแต่ลูกข้อย
อืม ๆ
เอาล่ะทีนี้แหละเว้านะ
<chuckles>
บ่มัก
ปะถิ้มบ่ได้ลูกเนาะ
อืมเจ็บบ่ได้นางเอ้ย
โดย
ทุกข์ยากส่ำใดก็ได้เลี้ยงได้เกือเอาหั้นแหละ
ขี้โทรมา
จั่งใดก็ลูกเราเนาะ
แม่นแหละ
อืม
<chuckles>
แต่ว่าคือบ่ปากแห้งปานนี้ไว้นะ
เรื่อง
อย่าไปยันขึ้นหน้านะคือว่าเป็นปาก
มันเป็น
อืม
คนเคยกินขนมชะอด
<chuckles> อดเอาหั้นแหล้ว คันเจ้าบ่อดแฮ่งอันนั้นแหละ
ว่า ทีละ
อืม
อันนี้นะมันหืดขึ้นแห้งเด้
เออ คล้ายๆเป็นคือน้องหมวยเนาะ
เออ
มานานน่ะเนาะบ่ด้าน
โดย ๆ
ด้าน
บ่ดูดเลือดออกว่าน่ะเบิ่งอะ
อืม
เดือดรวดกลัวเพิ่งไปดูด
บาด เออ
<laughs>
ไม่ดูดเอากระต่ายเลยเนาะ
เออ
<chuckles>
<laughs>
มีแรงแหน่ติล่ะ <chuckles>
โดย
ดูดออก
เออ
เอาสำลีที่ลูกเนี่ย
แล้วพากันอั่น
นั่นนี่แม่
มีรถมีรางใช้อยู่บ่ไปนั่นมานี่
บ่มีนะเออ
บ่มี รถถอกรถถีบก็บ่มีบ่
ทีบก็ห่างๆแล้วไปซื้อกันแต่ไปซื้อผู้
โอ
เก่าแล้วน้องทีบลิ้น
้ อ
เก่าแล้วนะ
ืม รถรางหยังก็บ่มีเนาะ
อันนี้สิบ่ตุ้ยบ่พี่นำหมู่ดอกอันนี้แห้งๆได้นะ
<chuckles>
อืม
โดย
เขานำทางเอาอาเขาอันนั้นบ่ว่าแล้วนำเอื้อยน่ะฮึก
อืม
ตุ้ยนะใช่เด้จากกันเนาะ
นั่นก็ฮึก
<chuckles>
<chuckles> เออ คนน้อยคนหุ่น
โอ้ย หุ่นพอดีงามแล้วส่ำนี้
ถ้าเบิ่งเด้อหุ่น มันสิเละออกจักหน่อยนี่อายุสิบสี่ สิบห้าบ่
แหละ
<chuckles>
บ่มีคนน้อยในเรือนน่ะ
โอ
อืม
บ่เว้าแนว้นั้นหมอ
<laughs>
<chuckles>
เพิ่นเห็นได้อ้วน
อืม
เออ
เพิ่นย้านอ้วน <chuckles>
เห็นได้เหี่ยวเปรี้ยว
ส่ำนี้แหล้วพอดีงามก็ได้แนวแม่หั้นแหละ
อืม
หุ่นงามคือแม่ งามเดะเพิ่นผู้งามเดะ คือ อั่น ลูก อั่น ลูกซ้อนซ้ำ
โดยเอ้าแมวอีนางตาชั้นเดียวมันนั่นแหละ
อืม อืมซบเซบเพิ่นก็งามเนาะ
อืม
แม
แบบว่าให่ญ่มาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดซบเด้ออีหล่าเอ้ย
น ๆ
แม่เจ้าเฮ็ดให้มาแต่ยังน้อยแล้ว
<laughs> เอา
<chuckles>
เออ ปากเลาก็จับเนาะ
อาเอาอาเขาก็แบบนี้ได้นาง
ปากก็จับงาม
โดย
เดี๋ยวก็ไปเอาตัวลูก
อืม เป็นหวัดเป็นไอเนาะอีหล่าก็
อืม
เว้ายากหันใจยากบ่ล่ะเออเนาะ
นั่งลงอย่าเฮ็ดแนวนั้นปิดหน้ามา
คัน
อืม เออ
กลางเว็นก็ยังแบบ
หันไปมาเบิ่งตีนะ
หันใจผืดเนาะ
ขึ้นหน่อยดิ
กลางคืนจักสิส่ำใดได้นี่บ่ล่ะ
แม่
เจ็ดหันใจบ่ได้
อืม
อืม
ไส
หันใจบ่
อากาศเย็นแฮ่งยาก
เบิ่งเอื้อยอยากเบิ่งอันนี้เด้ ทางข้างในที่เจ้านอนได้ได้เปิดให้เอื้อยเบิ่งได้บ่นี่หึ
เออนอนนั่งบัดสุดท้ายแล้วก็เอื้อยเด้นอนนี่
อืม
<laughs>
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 เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ทางใดซะ
เออเฮ็ดแดดนั่นแหละล่ะ
โอ
โอ้ แบ้บ
แล้วมันห่มเอื้อยก็หิวเข้ามาพี่
ตากแดดเฮ็ดกินเลย
ไปแบบนี้แล้วแหละเนาะ
เอ อ
โดยโอ้ตายแล้วหอนนะ
<chuckles>
โอ้โดยโดยโดย
เออ ยังดีที่ว่าเพิ่นมีน้ำมีในเด้อสะนวนเด้อผู้ห้องน้ำข้างใน
พ่อเพิ่นเอามาหยังคือหลายแท้ซะเอื้อยนะ
พูนท่อตู้นั่นท่อของน้องสมโอ
โอ้เพิ่นเอามาฝากบ่
ได้ท่อเขาได้นี่
อืม
ท่อกันมาผ่าเขานี่
โดยค่ะมาน้อยเพิ่
กายนั่นเขาก็แบกเอาไป
ลุงเหิม
นเฮา
หมดแล้วนะ
ว่าบ่
อ
อืมื
ม
ท่อกระดานแล้วเขามาผ่าเขาได้ล่ะ
อืม
ของเฮาอะกะของเฮาเด้ได้ของเฮาได้เฮ็ดแล้วแล้วเอาลงแล้วแล้ว
อื
อืมอันนี้เป็นของเพิ่นเบิดเลยบ่ล่ะ
ม
แม่นบ่
โดยตอนนี้ของเพิ่นเจ้านั่น
โอ้ เพิ่นฝากซุเจ้าไว้
โดยลุงเหิม
อืม
มาผ่า
แล้วเป็นผู้ผากนะ
เออ มื้อใดซะเพิ่นมาน่ะลูก
ลุงเหิมบ่
บ่ อันน่ะ เจ้าของเขา
เจ้าของนะ
แม่น
บ่ฮู้แหล้วมันได้เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดเรือนแล้ว
คือว่ามอบให้มอบห้องน้ำนี่กระถางน้ำนี่เตียงทองไหน
อืม เออเนาะ
แล
ห้องน้ำลุงเหิมห้องน้ำเตียงทองบ่เตียง
เออเออแม่นแหละ ห้องน้ำนี่แม่นแม่นบ่าวบึ้มนี่แหละแล
อืม บ่บึ้ม
ทางน้ำนี่แม่นบ่าวเตียงทองเพิ่นมาเองมื้อนั้น
โอ
อื
เด้อเด้อนางเด้อ
ม
้โดย
เออแม่ก็บ่
สิสำหรับมือเพิ่นเอง
อืม
สำหรับส่วนไผส่วนมันนั่นล่ะ
เอ้าสู เห่าหยังนี่ หือ
เส
โดยโดย
เออว่าเด้อนางไหลก่อนเด้อ
อืม
<coughs>
ไปงามๆได้นะตัวน้อยๆ
เออ
อืม
เอื้อยเลี้ยงมาแต่น้อยๆ
มาเห่า เห่าคนแปลกหน้าเนาะบ่เคยเข้ามาหาเพิ่นก็สิเห่าสิหอนแหน่
อืม นั่นแหละบ่เคยเข้ามาหาเพิ่น
อืมเนาะ
<chuckles>
<laughs>
เออ ครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ก็บ่เคยเห็นน้องเพิ่นเนาะ
เคยเห็นแต่ในช่อง อั่น ลุงเฮิมเนาะ
เออ
ทีมงานช่องใหญ่เพิ่นเข้ามา บ่เคยมา มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาหาเจ้าเนาะ ก็มื้อนั้นแหละก็พ้อกับแม่อยู่ผู้เรือน ที่ว่าเพิ่นมื้อเพิ่นผูกแขนเนาะมื้อนั้นเนาะ อ่า ได้พ้อกับแม่เพิ่นครั้งแรกมื้อนั้นก็
อืม
มาแล้วมาแล้วไปมันเอาแล้วอะไรเอาเก่งแต่ได้หน่อยๆเดี๋ยวมันหลากหลายคลิปมันเอา
<laughs> หมาน้อยเพิ่นเห่าอีกแล้ว
โดย
ไว้ลูก
โดยโดย
อา เดี๋ยวให้อี
ไปเบิ่งห้องน้ำบ่ไป
ออกดูหา
โอ้
ออกแรงอยู่บ่นี่
ยอันนี้ก็บ่อนอยู่บ่อนเช่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม้นสิเป็นหลังน้อยๆก็อบอุ่นเนาะหลายผู้หลายคนมาเยี่ยมมายาม
โอ้ ออกแรงเด้อสาวนวลเอ้ย
อื มแฮงเนาะ
โอ้ไปๆๆอีหล่าเอ้ยพอแล้วเนาะ
โอ้อืมพู้
เดี๋ยวเบิ่งดูห้องน้ำ
เบิ่งห้องน้ำน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
รอหานก โอ้
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วอีหล่านี่
สามมื้อบ่สี่มื้อบ่
โอ้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
อืม ไวอยู่เดะเนาะ
เออใกล้สิได้ใช้งานแล้วเจ้า
มาเป็นจั่งใดล่ะมามามายืนอยู่ร่มก็ได้ล่ะ เจ้าไปเฮ็ดหยังสนุกกับแม่น่ะ อันน่ะ ยู่อันนั้น อันน่ะ ยู่ไม้บ่ เผาถ่านบ่
โดยเผาถ่าน
โอ้ ไผเข้าไปหาเจ้าครั้งแรกสะลูก
หมาเตียง
โอ้ บ่เตียง อืม ทางช่องบ่เตียงเพิ่นเนาะ โดย
ก็ถือว่าไปคุมื้อแม่นบ่ล่ะ
ตัดไม้เผาถ่านทุกมื้อบ่อีหล่ะ
อืม
โดยอยู่พุ่นเผาถ่านแล้วก็ว่างๆก็ไปหาหน่อไม้ไปขาย
หาหน่อไม้ไปขาย ป๊า ได้มื้อหนึ่งเท่าใดลูก
อืม บางทีก็สามสิบบางทีก็สี่สิบ
อ
ช่วงนี้ได้พักผ่อนแล้วบ่
ื ม
โดย
เออ
ช่วงนี้ก็ น่าจะบ่ค่อยได้ไปเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่า อันน่ะ เพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมมาหาแหน่เนาะ ทาง อ่า ช่อง YouTube เรา อ่า หรือว่า อั่น สายบุญเนาะล่ะเนาะ ก็บ่ค่อยได้ไปเพราะว่าย้านบ่ ย้านเพิ่นมาแล้วบ่พ้อเนาะ อื
อืม
ม
สู้ต่อไปล่ะเอ้ย จั่งใดพู้ อ้าต้นดอนตอนหญ้าเพิ่น
เป็นใดเห็นหมู่เอื้อยมาหานี่
ดีใจ
ดีใจแม่นบ่
ดีใจ
<laughs>
<laughs>
เราบ่เห็นพวกเอื้อยมาจักเทื่อมีแต่เห็นใน YouTube
บ่เห็นอยู่บ่ล่ะ
เอ้า
เห็นอยู่
เอ
แม่นบ
อ
่
โดย
<laughs> ติดตามอยู่บ่
แต่ว่าบ่เห็นเอื้อยนั่นตลอด
อาแสดงบ่เห็นเราเด้อซั้นนี่สาวนวลเอ้ย
อืม
เห็นพู้นใด
บ่เห็นบ่เอื้อยน่ะคะ บ่เห็นบ่
บ่ได้นะบ่สู้บ่บ่สู้เห็น
บ่สู่เห็น โอ
อืม เอื้อยเดะซะ
้ สงสัยไปลี้อยู่ก้นถ้ำก้นรูแล้วเรานี่สาวมุกเอ้ย
<laughs> โดย เออ
<laughs>
จื่อเอื้อยไว้เด้อ นี่หาสาวนวล เอื้อยน้องมุกดาเด้อ
แม่น ติดตามเด้อล่ะเด้อ
โดย มาเทื่อหน้าก็พอได้ โอ้ เอื้อยมุกดามาแล้วว่าซั้น
แม
เอ่
น
อ โดย เอ้า จั่งใดสาวนวลเราบัดนี้เนาะ
อ่ะ ก็สิได้อำลาพาจากทางน้องเพิ่นเนาะ
บัดนี้ทางเอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อล่ะเด้อเนาะมีแต่มื้อหน้าฟ้าใหม่เอื้อยสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
โดย โดยโดย
โดยอะสบายดีอีหล่า
สบายดี โดย
มา มาให้เอื้อยได้ก็ถือว่าได้ดินได้ดอนตอนหญ้าเป็นของตัวเองเนาะบัดนี้เนาะ
โดยละโดยโดย
แม่นแม่น
ทั้งน้ำทั้งใน จักหน่อยก็ฟืนไฟพู้นแหล้วเข้ามานี่
แม่อ้ายไปไส
ไปทางนั้น
โดย
โดยโดย อ่ะจั่งใดก็กลับก่อนทางเราก็เด้อเอื้อยเด้อ
แต่ โดยได้กลับป่าเด้อเอื้อยเด
โดยโดย
โดย บัดห้น้าบัดในมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
อมื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เนาะ
โดย
โดยอะ สบายดี
นั่งสบายได้เลยลูก
ว่าเดี๋ยว
สบายด
เด้อ เอาอีกก็ได้ล่ะ เออสบายดี
ีสบายดีอีกรอบ เออ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี